สวัสดีครับผมการที่คนเราจะทำร้ายคนอีกคนหนึ่งการที่คนเราจะตัดสินใจแทนอีกคนคนหนึ่งการที่เราจะทำแทนอีกคนคนหนึ่งการที่เราจะเป็นอะไรหลายๆอย่างในรูปแบบที่ไม่ใช่ตัวตนของเราในรูปแบบที่เป็นตัวตนของเราการพินิจพิจารณาการที่การตัดสินใจหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งกลยุทธ์ในรูปแบบของการเมืองการปกครองการที่จะมีระบบขั้นขั้นตอนโครงสร้างที่ดีจากคนที่เป็นจิตอาสาเข้าสู่ไปเป็นในรูปแบบของเจ้าหน้าที่จากคนที่เอ่อเป็นคนที่มีจิตบรรสำนึกมีอุดมการณ์เปลี่ยนแปลงในรูปแบบคนที่ไม่มีอะไรเลยในรูปแบบของหน้าตาไม่มีอะไรเลยในรูปแบบของความเชื่อความเอ่อใส่ใจหรือแม้กระทั่งในรูปแบบความไว้ใจก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคนที่จะเข้ามาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งกลยุทธ์ในรูปแบบของการเมืองในรูปแบบของการปกครองในรูปแบบหาผลประโยชน์ส่วนตัวในรูปแบบของมือที่สามก็เยอะแยะมากมายในครั้งนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะดึงถึง การที่จะชักนำมาในรูปแบบของปัจจุบันแต่ คนที่เป็นปัจจุบันจะนำมาในรูปแบบของคนที่ ทำมาแล้วในรูปแบบของ ย้อนยุค สิ่งต่างๆคือการกระทำ จาก กลุ่มก้อนคนที่ตั้งใจจะเปลี่ยนศาสนาตั้งใจจะเปลี่ยนความเชื่อในอยู่ในปักหมุดหรือว่าชุมชนหรือว่าสังคมนั้นๆ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งการที่พยายามจะเข้าไปเปลี่ยนเป็น ตัวเองจะเข้าไปสร้างความเชื่อ เขาว่าการปลุกปั่นความเชื่อนั้นจะให้มาโดยซึ่ง ให้คนอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งคนที่ เป็นผู้ที่ปกครองบ้านเมือง เจ้าหน้าที่ระดับสูงเจ้าหน้าที่ที่มีการศึกษาเจ้าหน้าที่ที่มีวุฒิการศึกษาปริญญาจบปริญญาวุฒิต่างๆหรือแม้กระทั่งคนที่แต่งตัวภูมิฐานถึงแม้หรือแม้กระทั่งคนที่มีอิทธิพลหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่จะขึ้นมากลุ่มเด็กกลุ่มสตรีกลุ่มต่างๆในรูปแบบของการศึกษาก็เยอะแยะมากมาย กลุ่มมือที่สามนี้คนที่หาผลประโยชน์ และคนที่เปลี่ยนแปลง จากตัวตนของคนที่อยากจะสร้างศักยภาพของคนที่อยากจะเข้ามานี่เอาส่วนมากคือการทำผลประโยชน์เขา ก็มาเยอะแยะมากมาย ถ้าในรูปแบบที่ดีมันก็ดีไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อไม่ได้เสียอะไรเลยแต่ว่ารูปแบบที่เข้ามาแบบไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาทำให้คนเชื่อและก็ปลุกปั่นให้ทำสิ่งต่างๆนั้นดังนั้นแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ให้มีในรูปแบบนี้ก็เยอะพอสมควรเนาะ การที่เราจะอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งถ้าเป็นชนบทแล้วการที่คนที่จะเข้าถึงที่เข้ามาช่วยนั้นก็ยากมากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะเข้ามาสิ่งต่างๆก็เป็นอีกอย่างหนึ่งประการหนึ่ง ถ้าคนที่รู้แล้วอยู่ในชุมชนเป็นหน้าเป็นตาเข้าไปแทนคนนั้นคนนี้แล้วก็กลุ่มคนบ้านคนนี้คนนั้นแล้วก็เอาสิ่งต่างๆนำมา ให้หรือว่า เป็นผลประโยชน์จากตัวเองได้รับมาเอามาให้กลุ่มก้อนหรือว่าคนที่อยู่ข้างหลังถ้าคนคนนั้นไม่ดีถ้าคนคนนั้นหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองถ้าคนคนนั้นทำแล้วมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มันไม่ถูกต้องตามหลักจริยธรรมหลักอุดมการณ์หลักการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงนี้มันต้องมีซึ่งคุณธรรมต้องมีซึ่งอุดมการณ์จริยธรรมจรรยาบรรณความดี คงอยู่ด้วยไม่ใช่ว่าทำร้ายกันอย่างไม่มี เอ่อเอาเป็นเอาตายแต่รูปแบบของความดีความเป็นคนไม่เหลืออะไรเลยมันก็ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ดีการหักล้าง ดังนั้นแล้วก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเป็นหูเป็นตาคนที่เปลี่ยนแปลง ที่เข้ามาปลุกปั่นคนที่หาผลประโยชน์เพื่อเอาตัวรอดหรือว่ารูปแบบเพื่อจะเอาเป็นผู้นำเป็นผู้นำกลุ่มคนนี้เพื่อหาผลประโยชน์ไม่ใช่ คนดีสักเท่าไหร่เราก็อย่าได้ติดตามอย่าได้ทำตามหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆก็ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ